ความตายนี่แค้นข้อผู้บันยางตื่นมาเศร้าเห็นหน้าจึงว่ายั่งมันว่าเออ
มาฮอดฝนตกด้วยนะ
ตื่นมาเศร้าเห็นหน้าจึงว่ายั่งได้ไหมเด้อเพิ่นว่าโอ้ยอืมคนเฮาบ่เป็นเจ็บก็เป็นไข้บ่เป็นไอก็เป็นรอยบ่เลือกที่เลือกจอย มัจจุราชสั่งแล้วสิขึ้นได้หอมได้เจยเพิ่นว่านั่นแหละเนาะเออพญาจิตตลาดสั่งแล้วขึ้นบ่ได้ เออ เพิ่นว่าพญาจิตตลาช สร้างปราสาท ใส่ถาดดินเขียวไม่ได้สร้างคนเดียวเป็นว่าถาดสี่ได้ยินอยู่ไหมแม่ถาดสี่มีไปมัดทุกทีดินน้ำลมไฟ ยังสั่นหัวบันไดอยู่กลางอากาศ
แห้งได้จาน
แต่ว่าเพิ่นใส่ถาดมีสี่คนหาม
เอ้า
สั่นมัดต้องติดตามจำได้หอดสื่อ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ผู้ที่หนึ่งค่อยจือทาเวทนา ผู้ที่สองลงมาพัญญาตะเทียงสิบ่แก่บ่เฒ่าและเกิดมาในโลกอันนี้เพิ่นบอกที่ทัด
เทเลยถือกันได้เทนั่นน่ะ
เออพัญญาตะเทียงผู้ที่สามหัวเงียงซื้อบาเท่าสังขาร ผู้ที่สี่หูย่านโตดำกำแลจำเอาเลยเด้อ จำเอาเลยคุณแม่เพิ่นเอิ้นข่าววิญญาณ เวียนวัฏสงสารใส่สามคนแห่ ผู้ที่หนึ่งได้แก่ท้าวโลกโลภา ทางไหนครับ ผู้ที่สองลงมาชื่อว่าท้าวคำผูก ผู้ที่สามสูงโตดโยดชื่อว่าท้าวคำลง ล้านสิบอกตรงๆจำเอาไว้แดง ส่วนว่าสองคนแห่เจ้าสิว่าคือไผอีแม่ ส่วนสองคนแห่นี่คือบาปก็บุญได้ไหมเด้อเพิ่นว่านี่แหละเพิ่นว่าสี่คนหามสาม คนแห่แต่ก็มีสองคนแก่เนาะแม่เนาะสิพาไปทางไหนดีจังสองนี่แหละจังว่าเออพญาจิตตลาดเพิ่นว่าใส่สี่คนหาม
วางไว้พี่ก็ได้มาเสีย
ใส่ถาดคนไหนอีแม่เพิ่นว่าถาดคนคือหยังละท่าน ในคนนั่นแม่เนาะกระถาด ดินน้ำลมไฟ อยู่ในถาดคนก็มีฮ้อนแล้วก็มีเย็น เออจังหวะนี้แหละจังหวะมีสี่คนหามสามคนแห่แล้วก็มีสองคนแก่ เออนี่แหละจังหวะเออความโลภความโกรธความหลงเพิ่นว่าเด้อเด้อนี่แหละคนเฮาเกิดมาแล้วก็มีโลภมีโกรธมีหลงนี่แล้วเวียนวัฏสงสารอันนี้แล้วบ่จักทางออกก็สิเวียนอยู่นี่อีแม่
โหได้เนาะ โหโห
เวียนว่ายตายเกิดอยู่นี่แล้วเพิ่นว่า
ไม่ได้ล่ะ ใส่ เอ็มเลยสะท้อนให้ค่อยกัน ดู
ลูกเคย
ใช่
บ่ใหม่เฮ้ย
หมูไหม้ บ่ติด
บ่ติดบ่ติด
โดยโดยโดย
ยังพอเพิ่นนั่น
จักเพิ่นเอาอันนี้ใส่จังหยัง
บ่ ตะเกามันบ่เหลือเด้
ยันมันบ่ถือบ่น้ำมัน
บ่นะตะเกา หน่อยนะบ่มีหน่อยนะสิมี
มันไปมันก็เดี๋ยวมันบ่ถือบ่น้ำมันมันก็บ่ลุกได้ จักเอาอันนั่นเอิ้น
ให้เจ้าไปเอายังสบาย ไป ตาจะดีก็ได้ก๊อก ก็แม่ได้นี่แหละ มีสำรองมีสำรอง พี่ เลื่อนแล้วมันยอมขึ้นมา ไก่ทอดบ่เฮ้ย
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังนะ
ฮะ
เออลูกเก่งเนาะ คือ
ถ่ายเอาเงาวง ก็ไปใกล้ๆไป ดิ ใช่เงาวงอ่ะ จัวจัวจ้ะ ยาวง ยาวง แบบยาว ถ่ายทางนี้มันบ่เห็น
มันสะท้อนดอกไฟ
เต้เราไม่ยังเด้อ แต่กูก็ยังเอาส่งแต่ก็ยัง
อืม
มา มาแล้วในนา
มันมานี่แฮงนี่
เพื่อนเขาสตูนเพราะว่า คนบ่ได้ลายซื่อ
อืม อืม มาว่างนี่แฮงจนว่าห้องน้ำมาวัด
มา
แบบบ่บ้าน
อ้าวเปลี่ยนสียัง มันจะเป็นสีแดง ดีแต่ว่ามันเป็นสีแดงมันจะเป็นสีแดงเอาดีแต่ว่า คือหมอยพลังเออดีแต่ว่ามันจะ เอาโกรธจะโกรธอะไรโกรธจะม้อยพลังม้อย
เด็กน้อยก็ว่าจ้อง
แล้วแต่
เออขึ้นคักอะไรเฮ้ย ความขึ้นคัก
ป้าขับอยู่เลย ไปเพื่อ ยอดเลยโอ้ย
คักอะไรเด้
ยังยังข้างในมันก่อน
ขึ้นงามมานี่เนาะ
ไปชีวิตเลย
โอ้งามเป็นแสงสีแดงเว้ย เป็นแสงสีแดง
เออนี่ก็มี เจ้าภาพเจ้าศรัทธาเนาะพ่อใหญ่ผู้วงบ้านน้องสะพังของเฮานี่แหละได้มีปัจจัยไสยทาน เออมาอุปโมทนา
คือบ่ไหม
นำงานศพของผู้ชายเฮามีปัจจัยไสยทานอยู่ห้าสิบพันกีบเนาะเออสาธุเด้อเงินคำแก้วขั้นเจ้าทานไปแล้วให้ไหลมาอย่าได้ขาดทั้งเงินบาทและดอลลาร์ให้โฮมเจ้าคู่สุวรรณได้เด้อ ขอให้เจ้านั้นจงได้ก้อนใหญ่ทางกุศลพ่อใหญ่เอ้ยขอให้ผลพ
ลายโบราณมันก็ต้องลุกเนาะ
บ่ไหม
ลาทานที่ทาน
อันนี้เบิ่ง
เด้อ
ทำไปแล้ว มีทั้งคำทั้งแก้ว ของดีอันมีค่าให้มี
หรือว่าเป็นน้ำ
จังว่า
บุญมากล้น
ฝนตกถูกบ่
บ่แม่นบ่เกี่ยว
ทานแล้วอย่าเสื่อมสูญได้เด้ออีพ่อเด้อ
เพิ่นเพิ่งสิราดน้ำมันเองเมื่อกี้นะ
ขอให้บุญสู้คำน้ำตนทุกเศร้าคำให้สมคำผู้ข่าเว้าแถมทายแม่นทรงพรให้มีอายุวันนาสุขาภลามันยืนมันยืนเด้อสาธ
ปกติโอ้ย น้ำมันลายปานนี้ลงวุ่นๆอันนี้พอดำขึ้นดำขึ้น
ุ
บ่ใหม่ครับ
ที่ละพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเขาเกิดมาอยู่เป็นชาวพุทธเขาแล้วก็อาศัยกินอาศัยทานนี่แหละเป็นที่เพิ่งเนาะพี่น้องเนาะเออทานหน่อยกับบ่ได้ให้อายทานหลายกับบ่ได้ให้บาปมีแต่สิให้โลลาบได้สมดังปรารถนาเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง เพิ่นว่าเฮามาสะสมไปที่ละหน่อยเทื่อละหน่อยสิเป็นหลายพี่น้องเอ้ยบัดยามตายสิเป็นทุนได้เพิ่งบุญพาลาล้น
มันใหม่แค่สายไฟซื่อ บ่ได้ใหม่ใช่
ตายทุกคนบ่คงค้างไผสิยังคำพาอยู่เพิ่นว่าสัตว์ทุกหมู่
มาหมอดได้ซื่อ
บ่ไหมซ้ำ
ในโลกกว้างนี้บ่บ่มดอกควรตายพี่น้องเอ้ย
เออ
แต่ว่าก่อนเฮาสิย้ายไปสู่ภูมิสันฐานแล้วแต่การไผมันสิต่างกันดีให้ ขั้นไปทำบุญไว้คุณความดีสร้างก่อตายแล้วหอกขึ้นพาไปเฮายังอยู่สวรรค์ อันนี้ก็มีเจ้าภาพเจ้าศรัทธา
บ่ใหม่ใช่ไหม
เออชื่อว่าแม่ออกไก่เพิ่นกาได้มีปัจจัยไสยทานอยู่หนึ่งแสนกีบเออสาธุเด้อข้าเจ้าปรารถนาสิ่งใดขอให้เจ้านั้นได้สมดังมโนรสปรากฏในเมืองคนอย่าถูกจนเงินใส่ แพ้สบายหรือสอยนี่ลาพ้อยหอยสั่งมโนได้ใจวางอยากได้ยังขอให้ไหลหลังหล่นโฮมเจ้าผู้สุวรรณเด้อนะสาวเด้อให้มีอายุวันนาสุขาพลามันยืนมันยืน เออนี่ก็มีพอบุญศรีมีปัจจัยไทยทานอยู่หนึ่งร้อยบาทเออ สาธุเด้อขอให้เจ้านั้นจงได้มีแต่ความสุขนะบ่าวเอ้ยเกิดเป็นคนอย่ามีถูกสิ่งใดมาไกลอันว่าความเจ็บไข้หวัดไออย่าได้จองพุงมูเงินหรือทองขอให้ไหลหลังหล่นโฮมเจ้าผู้สุวรรณได้เด้อให้มีอายุวันนาสุขาพลามันยืนมันยืน
แต่ว่า อาจสิมี บ่เหลือดอก แต่บ่ได้
เออนี่ นี่ก็พอกี้ว่าบ้านนาซ้ายจะมีปัจจัยไสยทานอยู่ห้าสิบหกพันกีบเออ สาธุเด้อขอให้บุญสู้คำเว้นกรรมอย่าได้จองให้เจ้าใส่ดังท้องให้เจ้าย่องดังแก้วแววเหลื่อมดังพระจันทร์เด้อนะบ่าวเด้อสิบปีอย่าได้เศร้าเศร้าพรรษาอย่าได้กลวยท่านว่าถวยหากไม่เทียมข้างอย่าได้มีเจ้ามาท่านเธอนี้ให้มีขามาหาศาลให้มีสินสมภารดังองค์พุทโธเจ้าอย่าได้มีเงาไข่วัดไอให้เหินห่างให้เจ้าสุขอยู่สร้างสบายบางคู่สุวรรณได้เด้อให้มีอายุวันนาสุขภละมันยืนมันยืนเด้อสาธุ
โดย
ที่แหละเพิ่นว่าเฮาสิคอยแต่บุญมาคำบ่ทำเอามันบ่แม่นพี่น้องเอ้ยคอยแต่บุญส่งให้มันสิได้อยู่บ่อนใดเพิ่นว่า เออเป็นอะไรบ่เตียงไกลสิกลับแล้วบ่เนาะ
ยังอยู่ยังอยู่
ป่านนี้จังจะได้ยิน
มาเอากระจี้เด้ออยากให้กลับก็ได้ เมื่อยเลยได้นี่
เออนี่ก็พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านนาหนองผือของพวกเฮาเนาะข่าวดีมาอีกแล้วเออโรงทานเพิ่นมาแจกของว่าให้เมาข้าวจีแล้วก็ไก่ทอดเออพากันเมาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดได้ยินแล้วก็พาพาพี่น้องเออจะได้เพิ่นกลับได้พี่น้องเออทั้งผมพ่อผู้แรก ถือว่าบุญหลายสายยาวบุญทอดยอดเกี่ยวแหละพวกเฮามื้อนี้มีแต่จัตทาผู้ใจบุญสุนทานพี่น้องเออมาทำบุญทำทานมาแจกของอยู่ของกินให้พ่อแม่พี่น้องตาบรรณาน้องผือของพวกเฮาเออ
จ้า
มาเด้อมาเด้อข้าวจีเด้อ ข้าวจีไก่ทอดข้าวคิ้วข้าวคิ้ว ข้าวคิ้วเด้อวันนี้เด้อ
ก็อีกแหน่อันหนึ่ง
ขอขออาสาสมัครแน่
อ่าเด้อผู้ใดอยากกินไก่ทอดอยากกินข้าวจี่เนาะ เอ่อ
ให้เพิ่นเรียกแถวกันก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพิ่น
เรียนแถวกันเด้อลุง
มาเด้อมาเด้อไก่ทอดเด้อ
พี่ทางนี้พี่เจ้านะไก่ทอดข้าวจี่ เอ่อทางหุบหอกเด้อพี่น้องบ้านเฮามื้อนี้
ต่อแถวมาพี่น้องต่อแถว
จะหน่อยเปิ่นเมื่อปะได้เนาะ
ต่อแถว
เอ่อเอา
นั่นน่ะบ่ อ่ะมาแถวเฮ็ดเฮ็ดสองแถวเข้ามาเด้อ
ผู้ใดบ่ เอ่อเคยซิมที่มือเพิ่นก็ไปลองเบิ่งเด้อ
สองแถวเข้ามาสองแถวเข้ามา มาลุงมามาสองแถวสองแถวเสียงดังฟังชัดดอกอธิบายนะอย่าลุงลุง
โอ้ยแซ่บแซ่บเนาะ แต่ผู้ขาย่างกายซื่อๆก็ฮู้แล้วว่ามันแซ่บเนาะ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เออข้าวจี่ก็แซ่บไก่ทอดก็แซ่บเออกินอายเพิ่นซื่อๆดอกผู้ขาย่างผ่านเตะดังฟุ้นเกิดเอ้ย
อ่า ให้ให้ไปที่นี่เนี่ยไล่ออกไปเลยเนาะ มันมันจะง่ายมันจะบุสนกัน โอเคปะ
อะไรทั้งนี้ไก่ทอดแล้วก็ปาเต้ก็มีแล้วทั้งนั้นเด้อข้าวจี
ถ้าอยู่ใกล้ยังอดกินบ่ได้ว่าซั่นเนาะไปก่อนดอกว่า
เอาเขาจี้ไปตรงปาเตอยู่พุ่น
ปาเต้
มันแซ่บอีหลีได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
แต่คันบ่แซ่บบ่ปานเพิ่นบ่นำมาฮอดนี่
เอาแล้วแล้วย่างไปทางนั้นเด้อมันจะบุสวนกันเนาะ โอเคเนาะ โดย
ก็ผู้ขาปิ้งไก่อยู่เฮือนเนาะมันบ่แซ่บจะกินผู้เดียวเนาะอันนี้
เอา
โดยโดย
มันแซ่บแล้วกินหลายคนเพิ่นว่าเนาะ
เอาคนละอันเด้อคนละแพ็คเด้อคนละแพ็คเด้อ
เออ
เอาข้าวจีเด้อข้าวจี
โดยเอานะ
เบาๆเด้อ
เออมาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากทำบุญร่วมศาสตร์ตักบาตรร่วมขันเอาบุญร่วมกันมากินกล้วยหัวหวีมากินปีหัวต้นสร้างกุศลนี่ร่วมกันเพิ่นว่าเนาะ
ฮะ
เออพอแต่บุญสิมาอยู่ให้บุญคือบุญโตให้เฮาบ่เฮ็ดบ่สร้าง
บ่บ่ เอาบ่ได้ขาย
บ่ได้ขายให้
บุญ
แจก
นั่นก็
ฟรี
แจกฟรีแจกฟรี
บ่มีซั่นแล้วพี่น้องเอ้ย
มามามา
โดยเอาละ
ใช้ได้แล้วได้แล้ว
ได้ไปได้เดี๋ยวไปเด้อผู้ละอันเด้อไปเด้อ ผู้ละอันผู้ละอัน
ข้าวจี เอาเด้อข้าวจีเด้อพี่น้องเด้อ
อามาฮอดนี้ก็มีเอ่อ ท้าวต้อยบ่เนาะหรือบ่าวต้อยแกงกระเบาเนาะเพิ่นก็มีปัจจัยอยู่ห้าสิบพันกีบเนาะ อ่าผู้ที่สอง แสงเนาะ เออน้องตะพังบ่าวต้อยแกงกระเบาบ่าวแสงน้องตะพังสองเจ้าภาพสองศรัทธาเนาะ
พี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ
เออมาบริจาคคนละห้าสิบพันกีบ ท่านเจ้าภาพไปแล้วก็ให้ไล่ขึ้นกว่าเก่าท่านเมื่อเช้าอะไรเก่ามุ่งสวยปรารถนาสิ่งใดขอให้เจ้านั้นได้สมดังใจปองคันว่าเงินในทองร่างไหลเหลือล้น ความเจ็บที่ให้นี้ไกลเกินห่างให้แต่ทุกปีต่างสบายบางว่าแต่หลังเด้อให้เจ้ายืนเย่ามันพัดปีเกินกระดาษเกิดอุบาทประหยัดหายเวทนั่นอย่าได้มี
เขาจีทางนั้นบ่แม่เขาจีไปทางนั้นเด้อ
ให้มีสีใสเหลื่อมคือเดือนเพ็ญสิบห้าคำหลักแต่ใสองตองเปรียบคือเดือนอยู่ป่าแย่งแล้วเบื่อบ่เป็นเด้อนอนาบ่าวเนาะ
เอานี่ ให้น้องเมาเด้อ
เงินก็ให้ไหลน้องทองก็ให้ไหลมาเงินโดลาให้ไหลเข้ากระเป๋า
ไปไปช่วยอาจารย์
เจ้าสุวรรณ
ใช่
สุวรรณเด้อให้อยู่ดีมีแห้ง ให้สุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยร่ำรวย
ช่วยเราได้บ่บุญด้วย
โดย
อย่าได้ช่วยจ้าเตือได้นอสา
ช่วยกันช่วยกัน มาเด้อไก่ทอดอีลาอีลาอีนางไก่
อยู่ดีมีแห้ง
ไปไปไป
ทอด
ไปโอเค
อ่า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 โดยโดยไก่ทอดไก่ทอดไก่ทอดแจกฟรีอ่าอ่านะอ่าโดยโดยโดย
บ่ต้องยังอายบ่ต้องยังอาย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มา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 
เอา
เอา
ผู้ใดกินข้าวแรงนะก็ไว้ไปกินเกี่ยวข้าวอื่นเด้อ
โดยเอาแม่แม่ครัวแม่ครัว
เอา โดย
โดย
ฮะ
ข้าวจี้บ่ข้าวจี้ยังยังยัง
ข้าวจีใส่นมบ่ทันเด้อผู้ใดบ่บ่ใส่นมก็ได้ก็ยุบเอาโลด
เจ้าบ่เอานะ เจ้าแหละเบิดอะไรเจ้าคือบ่เอา
อีหลาไล่เลยลูก เอา
อ่านี่นี่ท่านได้ใส่นมใส่บ่ทัน
เบิดแล้วบ่ซั่นว่า
นมหน่อย
ไก่ทอดเบิดแล้วเหลือแต่ข้าวจี้ไอ้จังว่าท่าข้าวจี้
จอย
ข้าวจี้ก็โอ้ย
จอยมาพี่ก่อนจอย
แป๊บนึงบ่ทันแป๊บแป๊บแป๊บ
มาพี่รถหามาพี่รถ
โอ้ยใครมีจอยนี่
เออ
อยากเขาจี้เด้
มา
ไปจีไปทางนั้นเด้อ
เยี่ยมมาเลยมาเลยมือเจะของพี่รถได้พี่จะมามันเข้ม
ยิ้มเลยเด้อ
อ่าโอเคโอเค
แป๊บแป๊บเอฟเอฟลูกถ่ายรูปอะไรนี่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ใส่มาให้ผู้เฒ่าละเอ้ย
ผู้บีบเขาจี้
ฮะ
เขาจี้ให้ผู้เฒ่าแน่
ยอกลูก
ใจเย็นๆนะพี่น้องเด้อ
เจ้า
ใจเย็นๆคุณน้องลวกไก่นี่
เออผมเข้าใจเด้อพี่น้องเอ้ย
แยมมาเด้อ
เด้อปะเตอยู่ฝั่งนั้นปะเตอยู่ฝั่งนั้นอ่าอันนี้อันนี้ใส่นมปะเตอยู่ฝั่งพุทธจับรถปะกะบีรถเออบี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 เดี๋ยวจีผู้ใดคิดว่ามือเจ้าของบ่เข้มเลยบีรถเออมักใส่นมเลยมามามา นมหน่อยนมใหญ่ก็มี
ตามโต
อ่าหยิบเอารถ
ไปโอนใส่นมหลายนมใหญ่
อ่าฮะ
โอ้ยเนาะ
มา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 อ่าเอานมกระเบิดมาพี่มาพี่
อาเท่แน่
เบิ้งเบิ้งอีน่าเบิ้งอีนางมาเด้อนมเบิดแล้ว
ลุงเบิดก็เอา
เอาหยัง
ฮะ
เนี่ยไปเลยนะ
มา
เดี๋ยวแค่ตีเอาใส่เฮ้ยไปทางใดล่ะมันละบอกมาดิมันละบอกใส่ฮะบ่มีคนเอาบอกมาดิ ข้าวจีใส่นมเด้อ
เอาเด้ อใส่นมใส่นม
ผู้ใดรู้สึกว่า
นมหวานนมเปรี้ยวนมบูดก็มี
ได้เบิดแล้ว
นมบูด นมบูดก็มีนมชมก็มี ว่าไปเลยบาด ไป
มีแต่นมสดๆบ่มีนมบูด
เอา แม่นบ่จะมาขึ้นมาตะเกียวเขาใหม่ๆบ่ได้อาบเพราะน้ำมาจัก จับเอารถเด้อจับเอารถถ้าบ่อยากใส่นมน่ะจับเอารถได้ยายเด้อ นมบ่ทันได้อาบน้ำก็มี แป๊บนึงครับแป๊บนึง
จับเอาเลยจับเอาเลย
จับเอารถ
สอบไปรถอย่าได้สอบอยากได้หลายถอกหลาย จีบตี ที่ป้าก็ได้เอารถเนาะเอาจักอันเบิ่งก่อน สองอันเนาะ
บ่ได้บ่
เบิ่งลูกหลานเอาอีกก้อนเพิ่นเอาไป
ไปไปเลย
เอาไปเพิ่นหมดแล้ว
หัวหน้าเต็กคนนี้
เนี่ยคือใส่ลูกใหญ่ที่เพิ่นไว้ได้กัน
วันวันวัน ต้องตั้งไว้ก่อน อ้าวยังไม่ได้ใส่ลง นี่ใส่
ลีเอารถล่ะลีเอารถ เจ้าล่างล่างกันแล้วแต่เจ้า อ่า เออมันเข้มเข้มไม่ได้โทษง่ายนี่ อ่าลีเอารถลีเอารถ ฮะ เข้มไหมนี่ใจก็ รถละ นมบูดนมบูด นมบูด ทางที่เข้าบ้าน
แน่สู่ บิ๊ก
ตัวนี้เลย
ยังอ่ะจีเลย กูอยากไอ้กูโหลดให้กูเลย อะไรอ่ะ
เอาลูกเอาลูก แป๊บนึงแป๊บนึง นมยังบ่ทันมา
กูทำมึงกูทำไก่ไปแล้วไก่ไปแล้ว
มาฮอดนี้ก็มีเจ้าภาพเจ้าศรัทธาพระน้องสาวมาแต่น้องสะพัง มีปัจจัยอยู่หนึ่งแสนกีบเพิ่นว่าเนาะ ท่านเจ้าทานไปแล้วไก่ไหลขึ้นกว่าเก่าท่านเมื่อเศร้าไหลเข่าเมื่อแรง ปรารถนาสิ่งใดขอเจ้านั้นได้สมดังมโนหวังท่านเอาโป้ยไฟหยังก็จะได้มีมาส่องขอให้เงินทองหล่นเกิดคนในโลกความสุขโศกขอให้เว้นเว้นหายอย่าได้มี ให้มีผัวผู้หูให้มีสู่ผู้ได้ด้วยอย่าได้ช่วยจ้าเตือ
ยังบ่แล้วเวียกนะเดี๋ยวนี้ค่ะ
อยู่ดีมีแรง
โอ้ยบ้านมัน ตั้งมาดีเนาะ
จับกล้องให้เขาเจ้าอยู่
หลายดอก เอามามา มากน้อยมากหลาย เอ้า มักนม โอ้ย มักง่าย ฮะ โอ้ย